กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวเป็นประจำทุกวันจันทร์ค่ะ กับ Health Secret by ดรอรวรรณที่คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมีคำแนะนำในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม เพื่อให้เราแข็งแรงจะได้ปลอดภัยห่างไกลโรค ซึ่งสิ่งที่คุณหมอแนะนำนี้ เราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่าย ๆ ไม่ยากเลยนะคะ นอกเหนือจากนี้ก็จะมาแนะนำถึงนวัตกรรมที่ใช้ดูแลสุขภาพ เป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวค่ะ ที่จะทำให้เรานั้นดู smart สดใสและอ่อนวัยไปตลอดกาลมาในสัปดาห์นี้คุณหมอจะมาให้คำแนะนำเรื่องของนวัตกรรมที่น่าสนใจอีกชิ้นหนึ่งนะคะ นั่นก็คือนวัตกรรมที่จะช่วยเพิ่มภูมิต้านทาน ให้ร่างกายของเราแข็งแรงจะได้ต่อสู้กับโรคมะเร็งได้ ไปติดตามในรายละเอียดด้วยกันในช่วง Health Secret by ดรอรวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็พบกับ Health Secret by ดรอรวรรณอีกนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ท็อปฮิตเลยที่มีผู้คนเนี่ยสอบถามเข้ามามากมาย เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยพบโรคนี้เป็นอันดับแรกๆของเมืองไทยเลยนะคะ ก็คือโรคมะเร็งค่ะ โรคมะเร็งเนี่ยเราก็ จากที่ผ่านมาเนี่ยเราพบมากขึ้นเพราะมลภาวะเอ่ยความเครียดเอ่ยนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยสาเหตุใหญ่ๆก็เกิดจากการที่เรามีอนุมูลอิสระมากๆทำให้การแบ่งเซลล์ซึ่งในร่างกายเรามีตลอดเวลาเนี่ยมีการแบ่งที่เพี้ยนไป ยีนมีการผิดปกติทำให้มีการแบ่งตัวไม่หยุดนะคะ จึงกลายเป็นมะเร็ง มะเร็งก็คือการที่เป็นเนื้องอกหรือว่าเซลล์เนี่ยมีการแบ่งแล้วก็ไม่หยุดจึงเกิดการกระจายได้นะคะ การรักษาเนี่ยในแนวแผนปัจจุบันก็ก้าวหน้าที่สุดตอนนี้ก็คือการใช้ targeted therapy ก็คือการใช้ พุ่งเป้าคือหาเคมีซึ่งพุ่งเป้าไปยังยีนของมะเร็งนั้นๆ เพื่อที่จะรักษาได้ตรงจุดกว่าสมัยก่อน ซึ่งเราใช้ตามสถิติ ซึ่งอาจจะบางคนมะเร็งบางชนิดอาจจะไม่ตอบสนองยาตามที่ในสถิติบอกนะคะ นอกจากนี้เนี่ยในทางเสริมเองเนี่ยการแพทย์ทางเสริมก็ยังมาสามารถช่วยให้การรักษามะเร็งปัจจุบันเนี่ยได้ผลมากยิ่งขึ้นค่ะ เราก็จะมี อาหารเสริมพุ่งเป้าค่ะ ก็คือปัจจุบันเนี่ยเรามีการสามารถเก็บเลือดจากคนไข้นะคะ โดยไม่ต้องเอาที่ชิ้นเนื้อนะคะ เขาเรียกว่า liquid biopsy ก็คือเจาะเลือดผู้ป่วยเนี่ยส่งไปที่ห้องแลบ ซึ่งทางนี้หมอส่งไปที่เยอรมันนะคะ ทางนู้นก็จะหายีนให้ว่าผู้ป่วยจากเลือดเนี่ยมีมะเร็งไหม และเป็นมะเร็งชนิดไหน แล้วมะเร็งชนิดนั้นเนี่ย ยีนนั้นๆเขาก็จะมาเพาะในอาหารค่ะ สารสกัดจากอาหาร แล้วก็รายงานกลับมาว่าสารสกัดจากอาหารตัวใด ซึ่งสามารถทำให้เสริมภูมิและทำให้กำจัดมะเร็งชนิดนั้นได้แล้วอันนี้เราก็เรียกเป็น predictive supplement นะคะ ไม่ใช่แค่เขาเล่าว่าวิตามินตัวนี้ดี อาหารชนิดนี้ดีต่อมะเร็ง แต่อันนี้เป็นจากยีนของคนไข้เลย แล้วตอบได้ว่าถ้าทานอาหารประเภทนี้จะเพิ่มภูมิต้านทานให้สามารถชนะมะเร็งได้ ก็เลยเรียกตรงนี้ว่าเป็น targeted supplement หรือ precision supplement นั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ได้ส่งหลายเคสมากค่ะไปที่เยอรมันแล้วก็ได้ผลกลับมา แล้วก็จัดเป็นเรื่องให้คนไข้เนี่ยทานอาหารที่ตรงกับ ในการที่จะบำบัดมะเร็งของเขาด้วยอาหารบำบัดที่ตรงกับยีนมะเร็งตัวนั้นๆนะคะ อันนี้ก็เป็นอันนึงที่ได้ผลดี อย่างที่สองที่จะมาเสริมได้ก็คือการให้วิตามินซี high dose อย่างที่หมอเคยแนะนำ หมอได้ไปศึกษาเรื่องนี้กับท่าน professor ยานากิซาวะที่ญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งท่านเป็นประธาน ของ Orthomolecular Medicine คือศาสตร์การแพทย์ เสริม ซึ่ง Ortho แปลว่า right ก็คือการให้สารอาหารที่ถูกต้องกับโมเลกุลของเซลล์เนี่ยเพื่อให้เกิดการบำบัดโดยไม่ต้องพึ่งยาเคมีนะคะ ซึ่งเขาทำงานวิจัยมามากกว่า 40 ปี แล้วก็ให้ข้อสรุปแล้วว่าวิตามินซีโดสสูงเนี่ยค่ะไม่มีอันตราย แล้วก็สามารถที่จะช่วยให้เซลล์มะเร็งเนี่ย เกิดเขาเรียกว่า apoptosis เกิดการตายลงได้ เพราะว่า ตัววิตามินซีเองโมเลกุลนี้จะเหมือนกับน้ำตาลมาก พอเราให้โดสสูงๆเนี่ยมะเร็งทุกชนิดเนี่ยค่ะกำลังแบ่งตัวต้องการน้ำตาลใช้เป็นพลังงานในการแบ่งตัวก็จะเข้าใจผิด กินวิตามินซีแทนน้ำตาล ซึ่งมันไม่ใช่น้ำตาล ก็เลยขาดอาหาร แล้วเซลล์มะเร็งก็ฝ่อไปเอง อันนี้ก็เป็นอีกทฤษฎีหนึ่งซึ่งพบว่าวิตามินซีนอกจาก ความโมเลกุลคล้ายน้ำตาลและตัวมันเองยังเป็นตัวที่เพิ่มพลังงานให้ชีวิตทำให้คนไข้กลับมาฟื้นฟูสดชื่นขึ้น และวิตามินซีเองเป็นตัวที่ช่วยเสริมให้ NK เซลล์คือเซลล์เม็ดเลือดขาวของเราที่เป็นผู้พิชิตกินเซลล์มะเร็งเนี่ยแข็งแรงขึ้นได้ด้วยค่ะ ซึ่งไม่มีอันตรายใดๆเลยสำหรับวิตามินซีนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่ให้โดสสูงก็ต้องอยู่ในความควบคุมของแพทย์ที่จะดูความเหมาะสมด้วยนะคะ นอกจากนี้มีอะไรที่เสริมได้อีกนะคะ เท่าที่ตอนนี้ในโลกของการแพทย์ทางเสริมเนี่ยก็มีการใช้ NK cell คือเอาเจาะเลือดคนไข้เพื่อสกัดเม็ดเลือดขาวที่ชื่อว่า NK cell natural killer cell เนี่ยมาเพาะเหมือนเราเพาะเซลล์อะค่ะเพาะ เหมือนเราเพาะสเต็มเซลล์แบบนี้นะคะ เพาะให้จำนวนมากๆเลย แล้วโดยที่มีความสำคัญคือเพาะในน้ำยาเลี้ยง ซึ่งทำให้เซลล์แข็งแรงกว่าเดิม แล้วก็ทำให้เซลล์เก่งกว่าเดิม แล้วกลับมาฉีดให้คนไข้ก็พบว่าสามารถทำให้ มะเร็งเนี่ยฝ่อตัวลงได้โดยในหลายๆรายคือพึ่งยาเคมีน้อยลงหรือรายที่ดื้อต่อยาเคมีแล้วเนี่ยก็ยังได้ผลจากการใช้ NK cell ของเขาเอง ไปจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีการทำวัคซีนค่ะ วัคซีนโดยผลิตเอาวัคซีนเนี่ยสร้างให้เป็นวัคซีนโดยเอา ยีนค่ะเอาตัวมะเร็งเนี่ยมากระตุ้นแอนติบอดีในร่างกายนะคะ เพราะว่าภูมิคุ้มกันของเราในการกำจัดมะเร็งมี2ภูมิ ภูมิแรกคือเซลล์ก็คือตัว NK เซลล์ ภูมิที่2คือแอนติบอดีซึ่งสร้างจากเซลล์เม็ดเลือดขาวอีกชนิดหนึ่งของเรา ตัวแอนติบอดีเนี่ยค่ะก็จะมาล้อมตัวมะเร็งไว้แล้วทำให้ NK เซลล์เนี่ยสามารถมากำจัดตัวมะเร็งได้ พุ่งเป้าอย่างชัดเจนขึ้น เพราะนั้นก็ทำให้การรักษาเนี่ยเป็นไปด้วย ได้ผลนะคะอย่างมีสมรรถภาพดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือการเสริมนอกจากที่เราต้องทำตัวเองให้ดีด้วยนะคะ เพื่อให้อนุมูลอิสระในร่างกายเราลดลง เช่น คิดบวกนะคะ อย่าเป็นคนเครียด อย่ากังวลจะทำให้อนุมูลอิสระเยอะ แล้วก็ทานอาหารงดเว้นปิ้งย่างทอดนะคะ แล้วก็ทานผักผลไม้เยอะๆ เพราะพวกนี้มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะ พร้อมกับทานวิตามินเสริมด้วย สิ่งเหล่านี้จะเป็นทางเสริม ซึ่งช่วยทำให้การแพทย์แบบแผนเนี่ยได้ผลมากขึ้นในการบำบัดมะเร็ง แล้วทำให้อาการแพ้ยาเคมีลดลง แล้วก็หายเร็วขึ้นในบางรายซึ่งหมดหวังแล้วนะคะ ทางการให้เคมีบำบัดฉายแสงใดๆมาแล้วเนี่ยหลายๆท่านกลับมาใช้วิธีนี้กลับมาหายถาวรก็มีค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งสิ้นหวังค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างยังมีทางแก้ไขทั้งทางตรงและทางอ้อมที่สามารถมาช่วยเสริมกันให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดี แล้วก็กลับมาแข็งแรงได้ดังเดิมค่ะ ดร.รวรรณนะคะ The Miracle of Holistic Healing อัศจรรย์แห่งศาสตร์การแพทย์องค์รวมค่ะ สวัสดีค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ